แม้จะแยกย้ายจากกันไปสำหรับสมาชิกวงที่ไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมอย่าง JYP Entertainment มีการรายงานว่าข้อเสนอและการพูดคุยต่างๆกับ JYP นั้นไม่ลงตัวพวกเขาจึงตัดสินใจแยกย้ายไปตามทางของตนเอง เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากแม้จะแยกย้ายกันแต่มิตรภาพยังคงแน่นเหมือนเดิม ล่าสุดแบมแบมกันพิมุกภูวกุลได้โพสต์ภาพสมัยเด็กที่ได้เจอกับมาร์คครั้งแรกที่เกาหลีหลังที่อีกฝ่ายในวันนี้ได้เดินทางกลับอเมริกา โดยระบุข้อความว่านี่คือวันแรกของพี่ที่เกาหลีในที่สุดวันนี้ก็เป็นวันที่พี่จะกลับบ้าน ผมยินดีด้วยและผมก็จะคิดถึงพี่มากๆไว้เจอกันอีกเร็วๆนี้ครับและยังได้โพสต์คลิปคู่กันอีกครั้งก่อนส่งมาร์คย้ายกลับไปอยู่อเมริกาบ้านเกิดของเจ้าตัว เรียกได้ว่าใจหายกันเป็นแถบๆทีเดียว